มาค่ะ วันนี้นะคะเอ่อครูซันนี่จะมาบอกว่า วิธีการใช้พลังจิตผลิตเงินล้านแบบง่ายๆค่ะ มีเคล็ดลับ สอง วิธีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะบอกว่าการที่เราเกิดมาทุกคนมนุษย์ทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ทำได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีวุฒิการศึกษาเอ่ออะไรก็ตามนะคะ อย่าดิสเครดิตตัวเองนะคะ เพราะว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราถือว่าเป็น เอ่อมีความมหัศจรรย์ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเรานะคะ ข้อแรกนะคะก็คือการปรับ vibration ของเราค่ะ vibration หรือว่าคลื่นความถี่ของอารมณ์และความรู้สึกของเรา ถ้าเราคิดดีคิดบวกนะคะ ตอกย้ำซ้ำๆนะคะ ในเรื่องดีนะคะ อย่าคิดผิดศีลนะคะ สิ่งนั้นนะคะก็จะปรากฏขึ้นนะคะ เพราะ vibration ของเรานะคะ อยู่ในคลื่นดึงดูดค่ะ คือคลื่นที่สูงนะคะ อันที่สองนะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่า จะอะไรก็ตามนะคะ มันอยู่ที่การที่เราให้ค่าของมันค่ะ การให้ค่าเนี่ยทุกอย่างบนโลกนี้เราจะบอกว่าดีกับไม่ดีบวกหรือลบใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับฉันนะคะ แล้วเราให้ค่ามันอย่างนั้นนะคะ เราก็จะพบแต่สิ่งดีๆ และความสำเร็จค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาฝนตกนะคะ บางคนก็อาจจะชอบที่ฝนตกอย่างพวกเกษตรกร แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองเราอาจจะไม่ชอบจริงๆแล้ว ถ้าเราให้ค่าของฝนตกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ฝนเงินฝนทองอย่างเงี้ย เราก็จะได้รับฝนเงินฝนทองค่ะ